สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาใหม่แล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะเป็นวันที่ สมควรจะยุ่งวุ่นวาย เพราะว่าอะไร เพราะว่าพรุ่งนี้นะคะ เป็นวันสอบ final ของโรงเรียน แล้วก็วันเสาร์ซึ่งเป็นวันมะรืนนี้มีสอบ SAT ที่ร่วมฤดี เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมันควรจะเป็นวันที่หนักหนาสาหัสพอสมควร แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยอิงมีเรื่องอยากคุยกับทุกคนเยอะมากๆนะคะ ก็หวังว่าจะอยู่ด้วยกันไปยาวๆนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะอิงก็จะมาพูดถึงภาวะหมดไฟในการเรียนหรือว่าแบบภาวะ burnout ซึ่งอิงคิดว่าช่วงเวลาแบบนี้เป็นช่วงเวลาที่ใครหลายๆคนน่าจะแบบเริ่มมีความรู้สึกแบบนี้ขึ้นอิงไปดูของฝรั่งมานะคะเขาบอกว่ามันไม่ใช่แบบวันหนึ่งแล้วก็เฮ้ยวันนี้หมดไฟเลยแบบเนี้ยแต่ว่ามันจะเกิดจากการทำรูทีนซ้ำๆซ้ำๆไปเรื่อยๆนะคะทุกคนอย่างของอิงนะคะก็คือเริ่มตั้งแต่เรียนออนไลน์ม.6 ไปได้สักพักหนึ่งอะคือมันไม่สนุกเลยทุกคนคือปกติอะอิงเป็นคนที่กล้าพูดได้เลยนะคะว่าสนุกกับการเรียนแบบชอบไปโรงเรียนว่าพอขึ้นม.6 มาแล้วแบบมันต้องเรียนออนไลน์เพื่อนก็ไม่ได้เจอแล้วก็แบบเนื้อหาเป็นเรื่องที่แบบเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างอะไรเงี้ยมันจะเป็นอารมณ์แบบไม่อยากเรียนเลยไม่อยากตื่นมาเรียนไม่อยากจะอ่านหนังสือสอบเข้ามหาลัยไม่อยากทำอะไรเลยคือตอนแรกก็คิดว่าแบบหรือเพราะแค่เราขี้เกียจหรือเปล่าแต่ว่ารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอาการที่ใกล้เคียงกับอาการ burnout นี่แหละค่ะทุกคนก็อิงก็อยากจะมาแชร์ว่าอย่างน้อยอิงจัดการตัวเองยังไงนะคะแล้วก็เผื่อจะเป็นไอเดียให้เพื่อนๆได้บ้างว่าถ้าเกิดว่าเริ่มรู้สึกแบบเนี้ยควรจะทำยังไงนะคะทุกคน แล้วก็ภายในคลิปนี้นะคะเดี๋ยวอิงก็จะมีคอร์สเรียนฟรีมาแนะนำด้วยนะคะก็หวังว่าจะอยู่กันไปจนจบคลิปนะคะ ทุกคนอิงเพิ่งต่อเลโก้ที่ซื้อมาใหม่เสร็จนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่อิงชอบทำเผื่อใครสนใจการเล่นของเล่นนั่นคือการต่อเลโก้
Televisión. Luis, no cometas el mismo error que yo.
กิจกรรมวันนี้คือแบบว่าโคตรจะแรนดอม อิงก็อยากรู้เหมือนกันนะว่ามันจะไปสุดที่ตรงไหน คือทุกคนคะปัญหาใหญ่อย่างหนึ่งที่อิงเจอตอนนี้ก็คือ ผมมันร่วงอะทุกคนแบบ ผมมันร่วงเว้ยร่วงเยอะมากสระผมทีคิดว่าหัวจะล้านโห คือมันแย่มากทุกคนเมื่อไหร่ผมจะหยุดร่วงเอ่ย
Don't you say it, I can't hear it. I get defensive when I think you're calling me out.
ทุกคนอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าดีมากก็คือการที่เราพยายามทำให้ตัวเองเชื่อว่าการไม่ทำอะไรเลย เป็นเรื่องไม่ผิดพอดูแปลกปะเราอยู่ในจุดที่ถ้าเราไม่อ่านหนังสือจะรู้สึกผิดปะมีใครรู้สึกแบบอิงไหมรู้สึกว่าแบบทำไมเราไม่ขยันเลยทำไมเราถึงไม่ลุกไปอ่านการนอนเฉยๆเป็นเรื่องที่แย่มากอยากจะบอกว่าคือมันไม่เป็นไรที่เราจะอยู่เฉยๆถ้าเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันหนักเกินไปแล้วอย่างเงี้ย พอเลิกอ่านแล้วก็นอน แล้วก็ทำอย่างอื่นที่คุณอยากทำอิงว่ามันอย่างน้อยมันช่วยนะคะแล้วคือแบบว่าพอผ่านไปสักพักนึงอะเราก็จะค้นพบเองว่าการนอนเฉยๆทั้งวันอะมันน่าเบื่อเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะกลับไปเรียนอีกครั้งอะไรประมาณนั้นนะทุกคนนั่นคือสิ่งที่อิงรู้สึกนะแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือ studygram คือมันจะมี2อย่างใช่ปะก็คือถ้าคุณเป็นคนเปิด studygram แล้วมันทำให้คุณแบบเฮ้ยมีแรงผลักดันมากขึ้นรู้สึกฮึกเหิมมากขึ้นรู้สึกอยากอ่านหนังสือมากขึ้นอย่างเงี้ยเปิดเลยคือแต่ถ้าคุณเป็นคนที่แบบไม่ได้เปิด studygram แต่ว่า follow studygram เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยอิงแนะนำว่า บางทีลองปิดไหมเลิกดู <laughs> studygram เพราะอิงไม่รู้คนอื่นเป็นไหมนะอย่างของอิงอะอิงเห็นว่าแบบเฮ้ยทำไมคนอื่นเขาตื่นตั้งแต่8โมงทำไมเขามีตารางชีวิตที่ชัดเจนขนาดนี้ทำไมเขาอ่านหนังสือได้แบบ9ชั่วโมงทำไมเขาไม่เล่นโซเชียลเลยทำไมเขาอย่างงู้นอย่างนี้อย่างเงี้ยคือมันช่วยไม่ได้ที่เราจะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนใน studygram ซึ่งเขาแบบโหดูมีตารางชีวิตที่แบบสุดยอดมากเขาสามารถอ่านหนังสือได้เยอะมากๆดูใช้เวลาได้อย่างคุ้มค่ามากๆอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเริ่มรู้สึกอย่างนั้นอิงว่าเลิกเล่น studygram นะคะ ออกมาจาก IG ก่อนแป๊บนึงอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็แบบมาอยู่ตัวเองมาใช้ชีวิตกับตัวเองอะไรประมาณเนี้ยอิงว่าอย่างน้อยเนี่ยมันน่าจะช่วยให้แบบ ความเครียดของคุณลดลงได้บ้างนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยการที่แบบ มีเวลาให้ตัวเองบ้าง มีเวลานั่งอยู่เฉยๆบ้างอ่ะมันอาจจะส่งผลดีในด้านการเรียนความจำของคุณในระยะที่ยาวกว่าด้วยก็ได้นะคะ ถ้าเกิดรู้สึกว่ามันหนักเกินไปอย่างเงี้ยลองแบบผ่อนลงไม่แน่มันอาจจะดีขึ้น นะคะ
I was subconsciously scared.
ไม่รู้เนี่ยทำไม่เป็นเดี๋ยวเราหาดิ Let it be Let it be
You can feel his disease. Come together right now.
พี่อิงมันระบายขอบตรงนี้ยังไงให้มันเรียบอ่ะ หมุนกระดาษเหรอ โอ้โห
I look out across the water. I smell the salt and feel the breeze. But in my heart, I hear the calling of my old home, Tennessee. Who even know where these rivers flow, or why the wind chooses?
โอเคทุกคนก็เมื่อกี้นะคะ ก็เรียนไปพอสมควรแล้วนะคะ คอร์สที่อิงเรียนมีชื่อว่าเก่งชีววิทยาม.6 เทอม1นะคะ อาจารย์ที่สอนก็คือออุ้ยนั่นเองนะคะ ซึ่งอิงอยากจะบอกว่าอิงเนี่ยเป็นลูกศิษย์ออุ้ยอยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่สมัยก่อนที่เขาจะมาอยู่กับเด็กดี คืออิงเรียนกับอาจารย์ตั้งแต่ม.5 นะคะ ซึ่งอิงดีใจมากนะคะที่อาจารย์เขาเข้ามาอยู่กับเด็กดีสคูลเพราะว่าระบบการสมัครและอะไรต่างๆเนี่ยมันสะดวกสบายขึ้นภาพรู้สึกว่าชัดขึ้นแล้วก็เรียนได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะทุกคน ซึ่งนะคะอิงก็ต้องขอขอบคุณทางเด็กดีสคูลมากๆนะคะที่ส่งคอร์สนี้มาให้อิงลองเรียนนะคะ ทีนี้นะคะอิงก็จะมารีวิวแล้วก็พูดถึงความรู้สึกหลังจากเรียนคอร์สนี้กับออุ้ยไปแล้วนะคะสักเล็กน้อย อย่างแรกนะคะที่อิงชอบเกี่ยวกับชีววิทยาออุ้ยก็คือหนังสือค่ะ เห็นไหมคะว่ามันบางมาก มันเป็นหนังสือชีวะที่แบบบางมากทั้งเทอมคือ จบแล้วนะคะ เป็นการเรียนแบบที่เราต้องจดเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่อิงชอบสำหรับออุ้ยอีกเช่นเดียวกัน ก็อิงชอบจดด้วยแหละ รู้สึกว่ามันจำได้ดีกว่า มันเป็นการเรียงลำดับความคิดเราตั้งแต่ตอนที่เราได้รับข้อมูลใหม่เข้ามาทุกคนเนี่ยอันนี้ก็คือเรื่องระบบประสาทใช่ไหมคะทุกคน จะเห็นได้ว่าอิงจดแบบ เยอะมาก มีรูปนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าที่เหลือคือเราจดเอง ถึงแม้ว่าลายมืออิงอาจจะไม่สวยงามมากก็ตามนะคะ แต่ว่า อิงชอบจดอะ คือมันสนุกกับการจดมาก <laughs> แล้วก็ตอนนี้ก็คือเรื่อง ฮอร์โมนและต่อมไร้ท่อที่อิงเรียนไปเมื่อกี้ แล้วก็อย่างหนึ่งนะคะที่อิงชอบมากๆสำหรับเด็กดีสคูลก็คือเนื้อหาเขามันแบบสั้นแล้วก็กระชับอย่างเรื่องระบบประสาทที่อิงเรียนไปแล้วนะคะ ก็คือแต่ละเรื่องสั้นมากนะคะ แล้วอาจารย์ก็จะแยกไว้ให้เป็นหัวข้อหัวข้อไป เราก็จะรู้สึกว่าเราได้เห็นภาพรวมคอร์ส outline ของคอร์สที่ชัดเจนทำให้เราวางแผนการเรียนได้อะไรต่างๆ แล้วก็ตอนจบเนี่ยก็จะมีแบบทดสอบให้ทำ ด้วยนะคะ โอเคค่ะ แต่ว่าในเด็กดีสคูลเนี่ยไม่ได้มีแค่คอร์สของออุ้ยที่เป็นชีวะเท่านั้นนะคะ เขายังมีสอนทั้งเก่งม.ปลายนะคะ ที่มีทั้งฟิสิกส์เคมีชีวะ แล้วก็เลขนะคะ มี 4 วิชา แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ ก็จะมีพิชิต TCAS แล้วก็พิชิตสอวน คณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ แล้วก็เคมีด้วย ส่วนวิธีการเรียนนะคะ ไม่ต้องโหลดแอปพลิเคชันอะไรใดๆ ให้ยุ่งยากเลยนะคะ แค่เข้าไปที่ www.dekdschool.com นะคะ ก็สามารถเข้าไปที่คอร์สเรียนของฉันนะคะ แล้วก็เรียนได้เลยนะคะ ทุกคนสะดวกมากๆ จะเรียนผ่านโทรศัพท์ แท็บเล็ต หรือว่ามือถือก็ได้นะคะ คือที่ไหนก็ได้ไม่ว่าที่สามารถเข้าเว็บไซต์เข้าอินเทอร์เน็ตได้นะคะ ก็สามารถเรียนกับเด็กดีสคูลได้หมดเลย อีกอย่างหนึ่งนะคะที่อิงชอบมากนะคะ ก็คือไม่มีกำหนดจำนวนชั่วโมงนะคะ ทุกคนไม่ต้องลำบาก log in log out นะคะ สมมติว่าคอร์สเรียนมีอายุ6เดือนอย่างเงี้ยค่ะ ในตลอด 6 เดือน คุณจะเรียนไปประมาณ 3,000 ล้านรอบเลยนะคะ ก็ได้ไม่มีใครว่าภายในระยะเวลา 6 เดือนนั้น แล้วก็สุดท้ายนะคะที่สำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่งของการเรียน ไม่ว่าคุณจะเรียนอะไรก็ตาม ก็คือแบบฝึกหัดในเด็กดีสคูลเนี่ยมีแบบฝึกหัดให้ทำเยอะมากนะคะ มีหลายบทสามารถเลือกได้ตามต้องการเลย มีเฉลยละเอียดจากอาจารย์ทุกข้อนะคะ แต่ว่าค่ะทุกคนยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ อย่างที่อิงบอกไปตอนต้นคลิปนะคะ ว่าเดี๋ยวจะมีคอร์สฟรีดีๆนะคะ มาแจกด้วยนะคะ จากทางเด็กดีสคูลค่ะ ก็จะเป็นคอร์สติวออนไลน์นะคะ ฟรีของม.ปลายค่ะ เนื้อหาเนี่ยนะคะก็อัดแน่นนะคะกว่า 24 หัวข้อนะคะ เป็นระยะเวลาทั้งหมด 13 ชั่วโมงด้วยกันนะคะ ก็เรียนได้เต็มที่นะคะ ภายในระยะเวลา 1 เดือนนะคะ ก็พูดขนาดนี้แล้วนะคะ จะรอช้าอยู่ใยนะคะ สามารถสแกนไปที่ QR code นี้ได้เลยนะคะ ทุกคนเพื่อรับคอร์สฟรี หรือว่าถ้าใครไม่อยากสแกนนะคะเดี๋ยวอิงจะแปะลิงก์รับคอร์สฟรีไว้ที่ description box ข้างล่างนะคะ ก็จะสแกนหรือว่าจะกดลิงก์เลยก็ได้นะคะทุกคน ก็ตอนนี้นะคะก็ครบถ้วนอิงพูดไปหมดแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทาง Dek D School มากๆนะคะ ต่อไปนะคะ เราไปทำอย่างอื่นกันดีกว่าค่ะทุกคน อิงเริ่มเหนื่อยจากการเรียนแล้วนะคะ ไปหาอะไรไร้สาระทำกันดีกว่าค่ะ Go โอเคทุกคนก็เมื่อกี้อิงเพิ่งกลับมาจากการสอบเสร็จใช่ปะแล้วอิงก็นึกออกอีกอย่างหนึ่งที่อิงชอบทำอิงทำเป็นนิสัยเลยก็ว่าได้ก็คือเขาบอกว่าเวลาที่เราจะตั้งใจทำอะไรสักอย่างให้เรานึกถึงตอนที่เราประสบความสำเร็จนั้นแล้วอะหมายถึงว่าความตั้งใจเราสำเร็จลุล่วงแล้ว สมมติว่าอยากสอบเข้าอะไรสักอย่างหนึ่งให้เหมือนกับว่าสะกดจิตตัวเองว่าเราติดแล้วอะไรประมาณนี้ทุกคน คืออิงเคยทำตั้งแต่สมัยก่อนสอบเข้าเตรียม แล้วตอนนั้นอิงไม่รู้ว่ามันมีวิธีแบบนี้อยู่จริงๆ แล้วหลังจากนั้นนะอิงก็มาอ่านหนังสือที่ชื่อว่า Into the Magic Shop เขาก็บอกไว้ว่ามันมีวิธีการแบบนี้อยู่จริงๆนะทุกคน สมมติว่าตื่นเช้ามาอย่างเงี้ย ก็มองตัวเองในกระจกแล้วก็คิดภาพว่านั่นคือตัวเราที่ทำสิ่งนั้นสำเร็จแล้ว สิ่งที่เรากำลังทำอยู่สมมติว่าอย่างdek65เนี่ยก็คือสอบเข้ามหาลัยใช่ปะนึกภาพเราในชุดนิสิตเลยก็ได้ แล้วก็ทำให้ชินเนี่ยทุกคน คือมันจะทำให้เรามันมีพลังงานบางอย่างในการทำให้เราฮึดสู้ต่อไป เหมือนกับว่าร่างกายและจิตใจของเราจะมีความ เคยชินกับภาพนั้นมั้งไม่รู้ดีแล้วแบบเส้นทางมันจะง่ายขึ้น แต่ไม่ใช่ว่าคิดอย่างเดียวแต่ไม่ทำแต่คือมันก็ต้องทำด้วยแต่ว่าการคิดแบบนั้นนะมันทำให้เราอะมีพลังงานบางอย่างทุกคน คืออันเนี้ยคืออิงรู้สึกนะตอนสอบเข้าเตรียม แต่ว่าคนก็ลองดูแล้วกันเผื่อมันช่วยได้นะคะทุกคน
Passarinho na janela e o fusquinha na calçada, bicicleta amarela e o calor de madrugada. São lembranças de nós dois. Vai você, eu vou depois. Deixa a porta aberta.